สวัสดีครับ มื้อนี้อันบ่าวหนุ่ยเนาะบ่าวหนุ่ยพาเพลินมื้อนี้บ่าวหนุ่ยพามาเข้าครัวเนาะสิมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเนาะว่าเราก็ เฮ็ดเลยเนาะอันบ่าวหนุ่ยอันหั่นหมูเป็นชิ้นๆเพื่อจะเอาหมูอัน มาทอดเนาะเนี่ยหมูนี่ทอดเฮาสิทอด กินกับข้าวสวยแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกกินเนาะแล้วก็ ลวกผักลวกผักตำลึง มื้อนี้สายสุขภาพแน่หมูอัน ติดมันเนาะหมูแซ่บๆเนี่ยพี่น้องเนาะทอดแซ่บๆเนาะนี่ มันทอดแล้วมันสิแซ่บมันกินกับข้าวสวยนี่มันสิแซ่บพี่น้องเนาะว่าเราก็มาทอดลงครัวทอดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ไฟเบาๆนะแล้วก็นี่หมูเฮาเนาะ มันสิลงทอดอัน ทอดกรอบๆทอดแซ่บๆพี่น้องเนาะ แม่นบ่ล่ะพี่น้องเนาะ หน้าหมูติดมันนี่มันสิแซ่บนะพี่น้องเฮาก็ทอดลงไปพี่น้องค่อยๆใส่ไป ค่อยๆใส่ไป โอเคบ่พี่น้อง นะมันนี่เฮาก็กิน แล้วก็คนแต่ว่าต้องคนไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ถ้าบ่คนมันสิไหม้พี่น้อง เพราะว่าหมู ทอดเนี่ยถ้าติดมันเนี่ย เราไปกินกับข้าวเราไปเฮ็ดน้ำพริกเนี่ยมันสิแซ่บพี่น้อง มันสิแซ่บ ไอหมูบ่าวหนุ่ยนี่หมักเรียบร้อยเลยพี่น้องมันก็เป็นสูตรบ่าวหนุ่ยเนาะ เป็นสูตรของไผของมันนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยบ่าวหนุ่ยสิให้พี่น้องได้มาซิมนำกันพี่น้อง ลองนะบ่าวหนุ่ยเฮ็ด คนไปเรื่อยอันนี้มันเป็นสูตรของบ่าวหนุ่ยบ่าวหนุ่ยคิดขึ้นมาเองไฟแยมันแห้งหลายพี่น้อง ให้มัน แต่ว่าสูตรบ่าวหนุ่ยก็คือบ่ให้มันกรอบมากพี่น้อง ให้มัน อัน สุกแล้วก็นุ่มให้มันสุกแล้วก็นุ่มเนื้อหมูมันนุ่มเพราะว่าถ้ามันกรอบมากมันบ่แซ่บพี่น้องหมูบ่าวหนุ่ยก็ สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะหมูบ่าวหนุ่ยนี่มันสิ บ่ไหม้มากพี่น้องมันสิแบบ พอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่สุกแต่นุ่มมันเป็นสูตรบ่าวหนุ่ย ไผสิไปใส่ก็ได้เนี่ยเรากินก็ข้าวสวยเนาะเนี่ยหอม เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยสิเฮ็ดน้ำพริกนะน้ำพริกสูตรบ่าวหนุ่ยเนี่ยก็คืออัน เอาพริกมาขั่ว พี่น้อง พริกสดเนี่ยเอามาขั่วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไฟเบาๆนะพี่น้อง เอาพริกสดมาขั่ว มาขั่วลงกระทะเนี่ยใส่น้ำมัน น้ำมันก็เป็นน้ำมันหมูนี่แหละพี่น้องมันสินัว พอแซ่บๆ เพราะว่ามันก็จะได้ความนัวจาก น้ำหมักหมูของเฮาพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้องเด้อ แต่ว่าพริก อย่าให้มัน ไหม้หลายเด้อพี่น้อง อันนี้คือพริกบ่าวหนุ่ยนะ ที่อันคั่วแล้วครับ มันก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย มันก็สิหอมพี่น้อง บัดนี้เฮาสิเอาไปตำแจ่วแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ นะ มาเบิ่งแจ่วบองบ่าวหนุ่ยเนาะบัดนี้เนาะ บ่าวหนุ่ยตำพริกเนาะ ตำแจ่วบองแซ่บๆเนาะ โอ้ย หอมขนาด พริกนี่หอมขนาดนั้น มันแซ่บ กินข้าวตอนเช้า โอ้ย พริกหอมพี่น้อง หอม หอมอีหลีนะ หอมอีหลีพี่น้อง เป็นแจ่วบองมัน เดี๋ยวเฮาก็ปรุงแจ่วบองกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยปรุงซะก่อนเนาะ ว่าแจ่วบองมันสิออกมาจั่งใด มา พี่น้อง บัดนี้ได้เวลาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ กับข้าวเฮาก็สิเป็นหมูทอดที่บ่าวหนุ่ยเข้าครัวเนาะ อันนี้คือแจ่วบอง แจ่วบองบ่าวหนุ่ย หอม แจ่วบองที่เอาไปคั่ว พริกไปคั่ว พริกสดไปคั่วเนาะ อันนี้ก็เป็นลวกตำลึง ลวกตำลึง อันนี้ก็เป็น ผักกาดแก้วพี่น้องนะ มื้อนี้เฮามากินแนวแบบรักสุขภาพกันพี่น้องเนาะ บ่ได้เว้าคำครับเพลงนะพี่น้องเด้อ มาเลย บ่าวหนุ่ยตักข้าวพี่น้อง เฮากินข้าว หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ กินจั่งซี้คือกินข้าวพี่น้องเอ้ยนะ ไปพี่น้อง ได้กินพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อ ซอยบ่าวหนุ่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวหนุ่ยเด้อเนาะ มีแฟน FC บ่าวหนุ่ยว่า โอ้ บ่าวหนุ่ยคือกินข้าวหลายแท้ แม่เฒ่าสิเฮ็ดนาไหวบ่ ห่วย เนาะ นี่แหละคือการกินของบ่าวหนุ่ยเนาะ นี่สวดจานจั่งซี้เนาะ บ่าวหนุ่ยกินข้าวหลายเด้อ นี่ บ่าวหนุ่ยเนาะ มา เฮามากินกันมา ส่ำนี้บ่หลายเด้ บ่าวหนุ่ยกินเบิดเนาะ โอ้ แซ่บแซ่บนะ อันนี้ก็คือช้อนบ่าวหนุ่ยเนาะ นี่นะ อันนี้เป็นบ่าวหนุ่ยไปซื้อเอาเด้อ <laughs> มากินเลย บ่เว้าพร่ำทำเพลง บ่าวหนุ่ยหิวข้าวเด้อ แจ่วแซ่บของพี่น้อง หมู แจ่วบองหมู ผักตำลึงลวกเลย สุดยอดพี่น้อง เบิดเท่านั้นพี่น้อง หมู บ่าวหนุ่ยเนาะ ทอดจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันแซ่บ มันบ่แข็งเลยพี่น้อง มันมีหมูติดมัน มันแซ่บ นุ่มเนาะ ข้าวแซ่บพี่น้อง กินยังไง อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง กินแล้วสิคือกินข้าวแม่นบ่พี่น้อง หวาน โบราณว่า กินหยัง กินหยังสิคือกินข้าวแล้วเนาะ โอ้โห เนาะ พี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เนื้อหมูมันเกือบ คลิปนี้ สายสุขภาพของเขาล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บอยู่ โอ้ ได้การอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมา ลุยกัน บ่าวหนุ่ยเอือบหมูนี่ แซ่บขนาดนี้ เนี่ย ผู้ใดอยากได้สูตรให้บ่าวหนุ่ยไปเอือบให้ก็บอกเด้อ <laughs> พี่น้องเด้อ โอ้ย สูตรบ่าวหนุ่ยเนี่ย สูตร รับรองเลยเนาะ นะ พี่น้อง แซ่บหลายไปพี่น้อง กินหยังบ่คือกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มา พี่น้อง โอ้ เผ็ดเอาการเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เบิดพี่น้อง ขออนุญาตออกแล้ว พี่น้อง พี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มันแซ่บอยู่พี่น้อง เนี่ย หมูทอดเบานี่ แซ่บ โอ้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มา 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 มากินข้าวนำกันพี่น้องมา โอ้ พี่น้องเอ้ย มันเผ็ดตัวนี้พี่น้อง มาพี่น้องมา <coughs> หมูมาเลย มาเลยหมูแซ่บหมู หมูนัวพี่น้อง ก็ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องสาธุ ไปเข้ามาเบิ่งกะโอ้ให้ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องสาธุครับสวัสดีครับพี่น้อง